ฮัลโหลไปแล้วครับมาลิวันนี้มาเที่ยวตรงนี้คืออะไรครับ ขอเจ้าถิ่นรายงานตัวเลยครับตอนนี้เรากำลังถ่ายวิดีโอที่ น้องมะลิครับพามาเที่ยวตอนนี้คืออะไรนะ
Pasan
พาสารนะครับ ฮัลโหล พาเราพาเที่ยว
ระวังมันเอ็นนะ ระวังมันเซนะ
ตั้งตรงตั้งตรง
ตรงได้แค่นี้
พาสาร
ไม่ไหวแล้วจ้า
มาดู เด็กคนนี้ น้องเขาสู้มากนะครับชอบเที่ยวครับ เปิดคลิปด้วย
นี่
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
พี่สา
สวัสดี
เฮ้ยมันห้อยลงห้อยลงมาลูกอะ
พาสาร พาสารหรือว่าอะไรพาสาร ตัวนู้นครับเห็นไหมครับเขาจัดงานจีนครับ <coughs> ข้างบนคือก็ขึ้นไปได้ใช่ไหม <coughs> โอเคนะครับ ชื่อ ไอ้ตรงนี้คือ ไอ้ปิงวังยมน่านมาประจบกันตรงนี้เหรอ ใช่ปะ น้ำปิงวังยมน่านประจบกันตรงนี้หรือเปล่าโอเค <coughs> ไหน โอเคนะฮะ ก็ โอเคแค่นี้ตรงนี้เขาเรียกภาษานะครับโอเคมาชมกันเป็นยังไง ปากน้ำโพน้ำ <coughs> เราเคยเรียนประวัติศาสตร์นะครับ <coughs> สายน้ำปิงวังยมน่านมาประจบกันที่ตรงนี้นะครับ <coughs> ปากน้ำโพโอเคเรามาดูกัน นี่แดดค่อนข้างร้อนฝั่งนู้นก็จะเป็นเขา จะจัดงานตรุษจีนนะ สวัสดีครับ <coughs> ฮัลโหลสวัสดีครับนครสวรรค์ <coughs> ภาษานดูสามเหลี่ยม คิดถึง ปากน้ำโพก็ต้องมา <coughs> นี่ครับ โซนที่ แม่น้ำสายหนึ่งก็วิ่งไปจากตรงนู้นครับ ชื่อมาตรงนี้ อีกแม่น้ำสายหนึ่งมาจากตรงนี้ครับเป็นสามปากแม่น้ำ <coughs> ดูกันฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกแม่น้ำ ครับ เช่ ฝั่งนู้นก็จะมีจัดงานตรุษจีนนะครับตรงนี้ภาษาเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปขึ้นบันได <coughs> นะครับ โอเค โลนะครับสวัสดีครับ Guitar Auto รายงานตัวสวัสดีนครสวรรค์นะครับ <coughs> ครั้งแรกที่มาเที่ยวนครสวรรค์นะครับ โอเค แดดร้อน <coughs> ไป เดี๋ยวเราให้ หนูน้อย มะลิพาเที่ยว ไปขึ้นไป มาขึ้นตึกตึกตึก ไปขึ้นไป ตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นสะพานใช่ไหม เอามะลิไหวไหมครับไปเรา ยังไหวครับยังไหวไป
มะลิ
น้องมะลิเจ้าถิ่นครับพาทัวร์
มะลิ มะลิ
bye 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 อย่างเดียวเลยเหรอ bye bye อย่างเดียวเลยเหรอ
มันไม่มองไงมะลิ
อ้าวอ้าวอ้าว
เครื่องกำลังจะดับ
อ่ะ ดูวิวครับ <coughs> เจอ
ตรงนี้น่าจะมืดแน่เลย
อาจจะย้อนแสงนะครับ <laughs> ขอโอ้
เออย้อนแสง
ใช่ไหม <coughs> โอเค ตกไหมฮะ กระจก เจอ ไป เราขึ้นมาในอีกขั้นหนึ่ง ไปลุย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 
ไอ้เหี้ย
เป็นช่องพอดีครับ ช่องพอดีเลย สวยหรูชู เฮ้ยเย็นดีอ่ะวันนี้สวย ขาสั่นแหละ นี่ครับ โอ้ครับบรรยากาศดีด้วยวิวแม่น้ำ พอสอนมันเหมือนสะพานเนาะทำด้วย ไม้อย่างนี้นะ
มะลิจ๋ามะลิ
ดูฝั่งนู้นอีกอะ
นี่
โอเค ดูนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาตรงนี้
นี่มองว่านานี่ นี่ขา
นี่ อ่ะโบกมือหน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ อ้าว happy มาก วันนี้มันตรุษจีนใช่ไหม
นี่ค่ะ นี่ นี่ ปิ้วปิ้ว
เขาโขกนะ มา <coughs> อ้าว ดูวิวฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นเขากำลัง จะจัดงานตรุษจีน ไม่ บนนู้นวัดอะไรนะวัดคีรีเหรอ วัดคีรีอยู่บนเขาคีรีวงศ์นะฮะ อยู่ฝั่งนู้นแม่น้ำก็จะมาจบกัน
มาลิ มาลิ มาลิ
เดี๋ยว
ถ่ายไว้ดิ
ดูต่อข้างนอกเป็นไง <coughs> พาสารฟุบ นี่ข้างหลังหลังคาปราสาท นี่ก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับของ นครสวรรค์นะครับโอเคคนก็จะเดินมาก็จะเรียบๆตรงนี้ เดี๋ยวเราวนไปดูสักรอบหนึ่ง แล้วก็จะวนกลับเข้ามาให้ดูนะครับ ดูแล้วกันนะ บรรยากาศดีอากาศดีแต่ร้อนนิดนึงตอนนี้มา ประมาณ 14:30 นะครับโอเคดู บรรยากาศ เที่ยวกัน โอเคเดี๋ยวผมจะเดินลงแล้วก็วนขึ้นมาดูนะ <coughs> เสียงอาจจะไม่ชัดครับเพราะว่าตอนนี้ใส่แมสนะครับ ป้องกันโควิดเนาะ นี่ก็ไหว้พระนิดนึงครับ ไหว้พระสวัสดีครับขอพร บูชา เจ้าแม่กวนอิมนะครับ บูชาสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวไปดู <coughs> มาดูก่อนว่า พาสาร อาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ <coughs> สัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับริเวอร์นะครับ Pasan <coughs> Pasan อันนี้ แม่น้ำเจ้าพระยาเราจะไหลไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ โอเค เดี๋ยวเดิน วนกลับไปทีหนึ่ง ให้ดูวิวกันชัดๆนะครับ ถ้าย้อนแสงก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่า เรามาค่อนข้างประมาณ 14:30 นะครับ <coughs> ตุรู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  ดูไกด์เรา น้องมะลิบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย เจ้าถิ่นพามาเที่ยวบ๊ายบาย ตาย เดี๋ยวไปเดินชม ฝั่งนี้เดี๋ยวก็จะจบคลิปนะครับเดี๋ยว ให้เพื่อนๆได้ดูวิวนิดนึง โอเค นะครับ มันก็จะ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะเขาไปเขาบอก เดี๋ยว โอเคกลับไป ลงเวลาเราจะมองมันก็จะมองทะลุไปนู่นนะครับ พี่ให้ดูนิดนึง ฟึบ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  ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ที่ให้เราดู เย็นสบาย โอเคดูฮะตรงนี้ วิวตอนเย็นเนี่ยถ้ามีพระอาทิตย์ตกดินก็คงสวยครับ เดี๋ยวเราจะวนเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเดินไปทะลุไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนๆ <coughs> นี่จะมีนักท่องเที่ยว ปุ๊บ เราทะลุออกไปอีกครั้งหนึ่ง คือเราเดินมานี่ไม่ได้เดินวนเข้าไปตรงนี้ <coughs> มีคนถ่ายรูปแต่รอแป๊บหนึ่ง วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ ไปหน่อย
ซ้ำก็จะหันหากล้องอยู่ที่ นะ ต่อเออสวย
ก็จะเป็นทางลง ไปข้างล่างนะครับก็จะออกทางออก เขาทำดีนะครับดูครับ สวยงาม พาสารว่างั้นเฮ้ยตรงนี้ก็จะมีทางออกอีก โอเค เดี๋ยวทางออกละ ไปทางนี้แล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวเราก็ จะกลับบ้านแล้ว โอเค ดูภาพรวมนะครับ โอเคถ้าพี่ๆเพื่อนๆแวะมาก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับดูครับ มันก็เป็นเหมือนสะพานโค้งๆนะ พาสานโอเคดู โอเค อาจจะย้อนแสงนิดนึง โอเควันนี้ รายงานสดจาก นครสวรรค์นะครับ Pasan Guitar Auto ผม Guitar Auto ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย